อ่ะต้นนี้คิดว่าไง
ก็ใช้ได้อยู่ครับ
ใช้ได้ที่มาใช่ไหม
ครับ
<laughs> ดีกว่ามันไม่มา
<laughs> มันก่อนมันหมดไปเลยครับ
แต่ก่อนคือหมดไปเลยมันแห้งไปเลย
ครับ แห้ง
ได้เปิดดูข้างล่างก็ได้นะครับ ก็อยากให้ดูรู้ทุกที่ครับ
Okay.
โอ้มาแล้วหน้านี้มาแล้ว หยุดแล้วนั้นเลยก่อน
ข้างล่างก็มาแล้ว
มันไม่ไกลออกกันลงจากเลย
ว้าว ต้นที่3เนี่ยเปิดข้างล่างนะครับเปิดหน้าแรกออกไปเลย มา นี่เนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแตกพรวดขึ้นมา
ครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับวันนี้พบกันกับพ่อหมอเช่นเคยพ่อหมอได้ลงมาติดตามที่จังหวัดสงขลานะครับเราจะมาดูกันว่าที่จังหวัดสงขลาเนี่ยมันจะแตกต่างกับที่อื่นไหมที่ยางหน้าตายเนี่ยกับที่เราไปเก็บแปลงมาหลายๆที่นะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าทดลองไว้1เดือนก็1เดือนเหมือนกันนะครับมันจะเป็นลักษณะแบบไหนมันจะออกให้เห็นไหมยางตายนึ่งมันจะไหลกลับคืนมาไหมไปถามเจ้าของสวนกันดูว่าอยู่ที่ไหนมา ขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไร
ครับผมมูหมัดบินหมัดครับบ้านเลขที่387/1 หมู่ 5ตำบลพะวงอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา
ครับ
บ้านดอนขี้เหล็กครับ
ครับผมอยู่นี่นี่ยางกี่ปีแล้วครับ
15ปี
รวมกรีด
ครับเริ่มกรีดครับเริ่มเบิกกรีด
ลักษณะอยู่นี่มันเป็นยังไง
เนี่ยครับพอกรีดไปสักพักมันก็เริ่มหมดน้ำยางครับเริ่มหมดน้ำยางแล้วก็เนี่ยขึ้นเบิกใหม่ก็ได้ไม่กี่เช้า
ลักษณะพื้นที่นี้จะเป็นพื้นที่ดินทราย
ครับ
นะครับเนาะ
ดินทรายครับ
Okay.
ถ้าแห้งก็แห้งไปเลยเหมือนกัน
ครับแห้งครับ
อ่ะเราจะมาดูกันว่าพื้นที่ของที่ สงขลานะครับมันจะแตกต่างกับที่เราไปเก็บมา100-200 แปลงไหมว่า มันจะลักษณะเหมือนกันไหมครับเรามาดูกันว่าสาเหตุที่พี่เขาบอกมาว่ากรีดได้ไม่กี่เช้าก็หายไปเนาะ
ครับ
อ่ะดูนะครับวันนี้จะเป็นยังไงนะครับจะเอาตรงไหน
ตรงนี้ขอนับ
ดูตรงนี้ก่อนจะให้ดูกี่ที่วันนี้
แล้วแต่ครับ
มันมีบนมีล่างนะ
ครับ
มีบนมีล่างบอกจะให้ดูกี่ที่บอกแล้วแต่เลยเพราะว่าต้นพักไว้แล้วก็ยังพักใช่ไหม
ครับ
นี่คือเป็นลักษณะว่านะครับเปลือกมันจะหนาเมื่อกี้ที่ผมจิ้มนะครับมันจะอยู่ลึกมากเลยตัวนี้คือสร้างมาแต่นี่ผมไม่ได้จิ้มโดนแกนนะครับ จิ้มแค่ไอ้นี่เนี่ย
เกียร์ใสของมัน
ครับใช่
เป็นเกียร์ใส
นี่นะครับคือข้างล่างเนาะ
ครับ
อ่ะต้นนี้คิดว่าไง
ก็ใช้ได้อยู่ครับ
ใช้ได้ที่มาใช่ไหม
ครับ
<laughs> ดีกว่ามันไม่มา
มันก่อนมันหมดไปเลยครับ
แต่ก่อนคือหมดไปเลยมันแห้งไปเลย
ครับ แห้ง
นะครับไปดูต้นที่สอง นะครับ
ทางด้านนี้ครับ
ดูลักษณะนะครับสังเกตที่เหมือนที่ผมว่านะอันนี้ไม่มีการกรีดเลยนะแล้วก็เปลือกไม่แตก มันจะขึ้นมาปุ๊บ พี่เขาเบิกแค่มีดเดียว <laughs> เยอะกว่า เพราะมันไม่มีการตัดท่อใช่ไหมครับตัวนี้มันใช้ได้นะครับตัวนี้ นี่นะครับหรือว่าจะย้ายถ้วยขึ้นมานี่
ไม่
อ๋อมันต่อมาหากัน
มันต่อครับ
เป็นคอนโดลืม มานะครับไป คอนโดจากข้างบนลงมาต้นที่2แล้วไปดูต้นที่3ต่อมาเลย ได้เปิดดูข้างล่างก็ได้นะครับ ก็อยากให้ดูรู้ทุกที่ครับ
Okay.
โอ้มาแล้วหน้านี้มาแล้วโอ้มาแล้วหน้านี้มาแล้ว หยุดแล้วนั้นเลยกัน
ข้างล่างก็มาแล้ว
มันไม่ไกลออกกันลงสักมัน
นะครับอันนี้เป็นต้นที่ 3เนาะต้นที่3เนี่ยเปิดข้างล่างนะครับเปิดหน้าแรกออกไปเลย
ครับ
มาเพราะลักษณะต้นก็ไม่เหมือนกัน ไปดูต้นที่4ต่อ
อันนี้ก็หนักแล้ว
นี่ พี่ต่อลงมาเลยนะ ต่อดูเลย
อันนี้เลยนะ
ครับ
ข้างบนกรีดยากหน่อย <laughs> ต่ำๆคนต่ำ
<laughs> ต้นที่4นะครับต้นนี้ ดูกัน แต่ว่าพี่พูดถึงว่า พี่สังเกต เปลือกสังเกตอะไรไหมการดึงมันเป็นยังไง
ครับ มันจะ แบบนวลเปลือกนิ่มนิ่ม
นวลนิ่มขึ้นอ๋อนวลขึ้นเนาะ
นิ่ม นิ่มนวลครับ
แต่ว่านี่ครับดูสีนี่มันก็เขียวเนาะ มันจะไม่แห้งเหมือนที่พวกพี่กรีดตอนที่ว่ามันเป็น
นิ่มนวล ครับ
ใช่ไหมครับ มันคือสร้างเยื่อขึ้นมาเขียวแล้วนะครับตัวนี้ แต่ว่ามันผุดออกหมดนะครับนี่
ครับ
ผุดออกหมดเลยทั้งหน้าเนาะมันไม่ได้ว่าออกหัวท้ายนะครับ
Okay.
ต้นที่4นะครับจะเป็นแบบนี้ไปดูต่อต้นที่ 5
3 4นี่เอานี่รอบต้นแล้ว
ครับ นี่ ดูนะครับร่องตรงนี้นะครับเดินสายได้สะดวก
เนี่ยมาแล้วมันมาแล้วนี่นะ
ครับผม
มัน มันก็ออกไปเรื่อยๆ
ครับ
ต้อง
มันยังใหม่อ่ะ
มันยังใหม่อยู่ต้อง 4-5 เช้า
ครับแต่ดูลักษณะในการไหลนะครับก็จะคล้ายๆกันกับที่ต้นปกติเนาะ
ครับ
แต่ว่าเราก็ต้องบำรุงมันเหมือนเดิมแหละ
ครับ
เพราะมันใหม่มาไปดูต่อต้นที่6นี่เนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแตกพรวดขึ้นมา
ครับ
นี่นะครับก็ เหลือนะครับ นี่ นู่น <laughs> นะครับอ่ะไปดูต้นที่7ต่อ นะครับตัวนี้อ่ะต้นนี้ภู
ตอนนี้ขึ้นเลย
ต้นนี้ขึ้นเลย อ่ะเป็นต้นที่7อันนี้ก็พักไม่นานใช่ไหมครับนี่
ครับพักวันนั้นเลยครับที่
อ๋อที่มาเลยนะ
มาครับมันก็ออกไม่เยอะอยู่ ที่มาวันที่มาใส่ปุ๋ยก็หยุดเลย
วันที่มาใส่ปุ๋ยนี่เต็มหน้าอย่างนี้ไหม
ไม่ครับไม่เต็มครับ
ไม่ผุดไม่เต็มอย่างนี้นะ
นี่น้ำยางนิดเดียว
นี่นะครับ มันไม่ผุดเต็มหน้าอย่างนี้เนาะ
ครับ
มันจะขาดเป็นช่วง
ครับ
นี่นะครับก็คือ พี่เขาบอกว่าถ้าไม่ออกกดเลย ต้นนี้จะเป็นต้นที่7ลักษณะก็ออกเต็มหน้าแล้วก็เปลือกจะ สดชื่นขึ้นนะครับมันเขียวขึ้น ไปดูต้นที่8ต่อ
เนี่ยหยุดวันนั้นเลยครับวันที่มาใส่ปุ๋ย
เหมือนกันเลย
ครับ
มันไม่มีเลยถึงหยุด
มันก็มีน้อยๆครับ
อ๋อนี่ก็เต็มหน้า
ครับ
นี่ครับเต็มแล้ว นี่ก็เขียวแล้ว
ครับ
นี่สดชื่นขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวจิ้มนี้ นี่เป็นต้นที่8นะครับ เพราะแสดงว่าต้นนี้ก็เราไม่ต้องกดเข้าไปแล้วอย่างนั้นนะ
ครับ
เพราะว่าเห็นมันมาอยู่ข้างนอกนิดเดียวเอง
มาแล้ว
แต่ก่อนนี่ต้องกดเข้าไปดิใช่ไหม
ครับ
นี่เป็นลักษณะต้นที่8นะครับ
เยอะๆก็เรียบร้อย
เอาจะต่อข้างบนให้ดูอีกเอา มาแล้วครับ ข้างบนก็เต็มนะครับ นี่ เนาะบนล่างเต็มหมดเลย ไป8ต้นแล้วไปดูต้นที่9ต่อ
โอเค
แต่ก่อนมันออกตรงไหนต้นนี้
มันจะซึมนิดเดียวครับ
มันออกแค่ตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
เพราะเห็นแต่ตรงนี้ไม่ออกใช่ไหมแต่ก่อน
ครับไม่ออกครับ
แต่วันนี้มานะครับมาเต็มหมดเลยเนาะ
เริ่มมาแล้ว
ไปดูต้นที่10ต้นสุดท้ายมา ดูต้นนี้ต้นที่10เนาะ โอ้ก็ยังเหลืออีกลึกแต่ต้นที่10มันไหลมาเองนะครับต้นนี้เอาพี่นี่
ท่อมี
สุดท้าย <laughs>
<laughs>
นี่นะครับอ่ะครบ10ต้นแล้วทางนี้เลยเราทีนี้
ครับ
อ่ะเราก็ทำทั้งหมดครบ10ต้นแล้วเนาะ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
ก่อนที่จะมาทำมันเป็นไงมันแห้งไปหมดเลยเหรอ
แห้งแห้งครับมันมีนิดเดียวครับ
มีนิดเดียว
ครับ
มันไม่ได้ออกเต็มหน้าเหมือนที่เราเห็นในคลิป
ไม่ ครับไม่ออกเต็มครับ
มาเนี่ยถ้าใครไม่เชื่อว่าเราได้มาทำจริงไหมหรือว่าของพี่เขานี่แต่ก่อนเนี่ยก่อนที่จะมาทำเนี่ยมันได้หายไปจริงไหมเนี่ยให้โทรมาถามพี่ก็ได้
ครับ
จริงไหมที่เบอร์อะไรพี่ครับ
0801379160
นะครับอย่าลืมนะครับใครอยากรู้โทรถามหรือว่าจะมาดูที่สวน
ครับ ครับ
โทรหาคุณพี่เขาได้เลยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
ถ้าเกิด100คะแนนให้กี่คะแนน
เอาไป80เลยครับ
ทำไมให้เยอะจัง
ก็มันก็ได้อยู่ครับน้ำยางมันก็
มันแตกต่างเหรอครับหรือไง
ครับแตกต่างครับ
ครับวันนี้ได้ไป80 คะแนนต้นยังสมบูรณ์นะ
ครับ ครับ
อะไรยังสมบูรณ์ทุกที่แต่มันหายไปเฉยๆ
ครับ
เนาะใครที่ชมคลิปแล้วให้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่องพ่อหมอเกษตรนะครับเพจพ่อหมอเกษตรฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้เราสองคนนะครับก็ทำเป็นแปลงตัวอย่างนะครับแล้วก็มากรีดให้ดูแล้วว่าเป็นยังไงลักษณะออกไหมไม่ออกให้ดูตามในคลิปเลยนะพี่เนาะ
ครับ
วันนี้เราสองคนก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม
ดูเลยครับ <laughs> ถ่ายเลย <laughs> ถ่ายเลย
ถ่ายเลยดูเลยนี่หยดแล้วนี่
ถ่ายหยดเลย